สวัสดีครับ ผมสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็น ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ วิดีโอที่นำเสนอและจะนำเสนอในอนาคตต่อไปนี้ ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับคำคม ข้อคิดดีๆ ข้อคิดการทำงาน หลักการดำเนินชีวิต เรื่องน่ารู้น่าสนใจ โดยจะหยิบยกเอาความรู้ที่ได้มาจากนักปราชญ์ผู้รู้ครูบาอาจารย์ และจากประสบการณ์ชีวิตจริงของสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็น ที่ท่านจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆมีสาระ และเป็นประโยชน์กับชีวิตอย่างแท้จริง งานแกะสลักไม้ งานศิลปะยอดนิยมของไทยที่ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติ ถ้ามีโอกาสได้สัมผัสชื่นชมความสวยงามของชิ้นงาน งานแกะสลักไม้ ที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณแห่งงานศิลปะลงไป ด้วยความรักและตั้งใจ เวลากลับบ้านมักซื้อติดไม้ติดมือกลับไป ประดับตกแต่งบ้านช่อง ร้านรวง หรือเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้รับ วิดีโอนี้สารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็น มีโอกาสนำเสนอ ลิงปิดหูปิดตาปิดปาก เงินทองนาก สูง สิบหก เซนติเมตร ตกแต่งสีผิวเป็นสีแห่งโลหะสูงค่า คือสีเงิน สีทอง และสีนาก มาติดตามชมดูกันได้เลยครับ ลิงไม้แกะ ลิงสามตัว ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ทำจากไม้จามจุรีสูง สิบหก เซนติเมตร แต่งสีผิวเป็นสีโลหะล้ำค่า สีเงิน สีทอง และสีนากสวยงาม ลิงสามตัวนี้ขนาดไล่เลี่ยกันทั้งสามตัว คือ สิบคูณสิบคูณสิบหก เซนติเมตร หนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม หรือ จุดห้าห้า กิโลกรัม ต่อตัว เอาไว้เตือนตัวเตือนใจได้ดีทีเดียว คำกลอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ได้กล่าวถึงเรื่องของการปิดหูปิดตาปิดปากไว้ แต่ของท่านจะสลับเป็นปิดตาก่อนแล้วค่อยปิดหูปิดปาก ลิงไม้แกะสีเงินทองนากตัวแรกเป็นสีทองทำท่าปิดตากล่าวไว้ว่า ปิดปิดตาอย่าสอดสายให้เกินเหตุ บางประเภทแกล้งทำบอดยอดกุศล มัวสอดรู้สอดเห็นจะเป็นคน เอาไฟลนตนไปจนไหม้พอง ลิงไม้แกะสีเงินทองนากตัวสองเป็นสีเงิน ทำท่าปิดหูกล่าวไว้ว่า ปิดปิดหูอย่าให้แส่ไปฟังเรื่อง ที่เป็นเครื่องกวนใจให้หม่นหมอง หรือเล้าใจให้ฟุ้งซ่านพานลำพอง ผิดทำนองคนฉลาดอนาจใจ ลิงไม้แกะสีเงินทองนากตัวสามเป็นสีนาคทำท่าปิดปากกล่าวไว้ว่า ปิดปิดปากอย่าพูดมากเกินจำเป็น จะเป็นคนปากเหม็นเขาคลื่นไส้ต้องเกิดเรื่องเยินเย้อเสมอไป ถ้าหุบปากมากไว้ได้แท่งทอง ต้องการซื้อหาสินค้าดีมีคุณภาพหรือมีสิ่งใดหรือประเด็นข้อสงสัยใด ที่ต้องการจะสอบถามมีข้อแนะนำคำติชมหรือต้องการแสดงความคิดเห็นอันเป็นประโยชน์สามารถนำเสนอได้ที่ เว็บ Sawadeecraft ดอท คอม สารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นยินดีรับฟังและขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นโดยเรื่องราวที่นำเสนอนี้คือเรื่องลิงปิดหูปิดตาปิดปากเงินทองนากสูง สิบหก เซนติเมตร ตกแต่งสีผิวเป็นสีแห่งโลหะสูงค่าคือสีเงินสีทองและสีนาคอย่างมีเอกลักษณ์สวยงาม หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลอันเป็นประโยชน์จากการรับชมรับฟัง แล้วติดตามเรื่องราวดีๆจากสารวัตรโบ้คนโม้ไม่เป็นได้อีกในเรื่องราวที่จะนำเสนอในโอกาสหน้าต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ คุณสามารถเสนอความคิดเห็นติชมเกี่ยวกับวิดีโอนี้เพื่อการพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ได้ที่เว็บไซต์ของผมที่ให้ไว้ และหวังว่าทุกท่านจะได้ติดตามเรื่องราวดีๆน่าสนใจใหม่ๆของผมในโอกาสหน้าต่อไปสวัสดีครับ